รายการธรรมะใต้ต้นไม้เช้านี้ จะนำเสนอในทางเข้าของกิเลสหกทาง แล้วก็กิเลสจะไปออก สามทาง นะเมื่อผ่านการปรุงแต่งแล้วเนี่ย ตอนนี้หกทาง คืออะไร ก็คือทางตานะที่ไปกระทบรูปทางหูกระทบเสียง ทางจมูกไปกระทบกลิ่นทางลิ้นไปกระทบรส ทางกาย ไปกระทบสัมผัสแล้วก็ทางใจไปกระทบกับความคิดต่างๆนะเมื่อเข้าไปแล้วนะ ขาดสติที่จะรู้เท่าทันมันมันก็จะไปเข้าสู่การปรุงแต่ง นะเมื่อปรุงแต่งเรียบร้อย มันก็จะไปออก สามทาง นะสามทางได้แก่ ทางมโนกรรม นะทางกายกรรม แล้วก็ทางวจีกรรม นะแต่ถ้าหกทางที่มันเข้ามาแล้วเนี่ยเราสามารถมีสติ มีสัมปชัญญะ มีสมาธิมีปัญญาที่จะจัดการกับ นะเหตุ ทั้งหกทางนี้นะ เมื่อจัดการกับเหตุทั้งหกทางได้แล้วเนี่ยไอ้ทางออกสามทางมันก็ปรากฏไม่ได้นะเพราะฉะนั้นสำคัญ นะที่ทางเข้าหกทาง นะที่เราจะต้องรู้ทันมัน นะเมื่อเรารู้ทันมันแล้วไอ้ทางออกสามทางมันก็ไม่ปรากฏนะ